สวัสดีค่ะ ชีวิตติดครัววันนี้ขอเสนอเมนูสามชั้นผัดผงกะหรี่ เจ๊อยากจะบอกนะว่าวันนี้เจ๊อยากกินผัดผงกะหรี่มาก แต่จะทำยังไงได้อยากกินกระทันหันแบบนี้ แต่ไม่มีปูหมึกกุ้งหรืออะไรเลย สงสัยจะต้องเป็นสามชั้นสไลด์ก่อนแล้วล่ะ ว่าแล้วไปเตรียมวัตถุดิบให้พร้อมตามนี้แล้วเริ่มลงมือทำตามกันได้เลย เริ่มที่ขั้นตอนแรกนำผงกะหรี่ใส่ลงไปในภาชนะที่เตรียมไว้ ตามด้วยน้ำตาลทราย พริกไทยป่น ซีอิ๊วขาว ซอสหอยนางรม น้ำพริกเผา ไข่ไก่ใส่จุกๆไปเลยค่ะ จากนั้นก็คนได้เลย คนเบาๆนะ เพราะว่าไข่จะได้ไม่ขึ้นฟองละค่ะ คลุกเคล้าจนส่วนผสมทั้งหมดเข้ากันดี พอส่วนผสมทั้งหมดเข้ากันดีแล้ว เทนมข้นจืดลงไป คนส่วนผสมอีกครั้งหนึ่งเพื่อให้ส่วนผสมของเราเนียนละเอียดเป็นเนื้อเดียวกัน จากนั้นก็พักไว้ก่อนค่ะ ไปที่ขั้นตอนการผัดกันเลย ตั้งกระทะเทน้ำมันลงไปใส่กระเทียม จากนั้นผัดกระเทียมผัดให้เกิดกลิ่นหอมได้เลย พอกระเทียมของเราเริ่มส่งกลิ่นหอมแล้วเนี่ยใส่หอมใหญ่ลงไปได้เลยค่ะ ตามด้วยสามชั้นสไลด์พระเอกของเราได้เลยเจชอบมาก จากนั้นก็ลงมือผัดได้เลยค่ะ ผัดวนไปค่ะเจเนี่ยชอบที่สุดสามชั้นสไลด์เนี่ย I love สามชั้นสไลด์สุด พอผัดจนสามชั้นสไลด์สุกแล้วเนี่ยเราก็เทน้ำผงกะหรี่ที่ผสมไว้ลงไป จากนั้นก็ผัดอีกรอบค่ะ แค่ได้กลิ่นก็คือหอมความผัดผงกะหรี่มากยั่วมาก ผัดวนไปเรื่อยๆเลยค่ะ ผัดจนส่วนผสมทั้งหมดของเราเนี่ยเข้ากันดี พอส่วนผสมเข้ากันแล้วเจก็จะใส่ขึ้นช่าย พริกชี้ฟ้าแดง ต้นหอม จากนั้นก็ผัดอีกรอบได้เลยค่ะ แค่ได้กลิ่นเจก็ทนไม่ไหวแล้ว ฟินสุดเจบอกเลย พอผัดจนส่วนผสมทั้งหมดเข้ากันดีแล้วนั้นจัดเสิร์ฟได้เลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับเมนูสามชั้นผัดผงกะหรี่ โชคดีมากที่มีสามชั้นสไลด์ในตู้เย็นพอดี ได้ข้าวสวยร้อนๆสักจานโอ้ยเจ๊ฟินมากๆแน่นอน ใครที่ชอบทานผัดผงกะหรี่แต่ไม่อยากไปตลาดซื้ออาหารทะเล ก็ลองดูได้นะคะ งานนี้อร่อยแน่นอน
ใครไม่อยากพลาดเมนูเด็ดๆ อย่าลืมกดติดตามเพจชีวิตติดครัว IG TikTok ติด Cooking และกด subscribe ชีวิตติดรีวิวกันด้วยนะคะ